สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับบ่าวยงกับ alangsaon คือเก่านะครับ สวัสดีปีใหม่ 2562 นะครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องครับ ครับสำหรับมื้อนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดเอียนนะครับ ช่วงเช้า เมื่อวานนี้ได้เบ็ดมาใหม่ครับ เป็นเบ็ดรุ่นที่บ่าวยงใส่ประจำนะครับ สุดก่อนเราใส่ของโกบี้และโกมินะครับ เพราะว่าเบ็ดชนิดนี้มันต้องสั่งมานะครับ ของเพิ่งมาถึงครับ ครับ เป็นเบ็ดของ Sumo นะครับ จะเป็นเบ็ดที่หนาสำหรับใส่เอียนนะครับโดยตรง ส่วนสายก็เป็นสาย PE 100 ปอนด์คือเก่านะครับ มาเบิ่งเบ็ดกันเลยครับวันนี้ครับ อุปกรณ์เบ็ดนะครับ มาเบิ่งเบ็ดของยี่ห้อ Sumo นะครับ ครับ จะเป็นเบ็ดเอียนนะครับเมื่อวานเราก็ใส่ไปนะครับ นี่ เบ็ด Sumo มันจะหนานะครับเป็นบ่ครับ มันจะพอดีนะครับ Sumo เบอร์ 12 ครับ ถึกโต้ไงนี่ลากขึ้นมาเลยครับ แล้วก็สาย PE 100 ปอนด์คือเก่าครับนี่100 ปอนด์เบิ่งหม่องนี้ด้วยครับนี่ นี่ครับ100 ปอนด์ให้เบิ่งหม่องนี้ครับรับน้ำหนักได้45 กิโลครับพุ่น ยาว 100 เมตรนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้ครับ สำหรับมาใส่อยู่ใส่กินครับใส่เอียน รับรองว่าเบ็ดรุ่นนี้บ่หักครับ ดึงขึ้นมาเลยครับตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ กับสาย PE 100 ปอนด์เฮาครับ ของดีมาตรฐานเฮาใส่หยังเฮาก็อุ่นใจนะครับ ยักเบ็ดกันหน่อยครับเช้า อันนี้เป็นสายของตัวเก่าครับ ผมต้องปาดนะครับมันถึกเอียน มันกินเลิก ปาดแล้วมันยักไม้เอาครับ <laughs> มื้อเช้านี้มาจกมื้อเช้านี้มาหาเบิ่งฮูแล้วครับนี่ขี้ดินยังติดเล็บอยู่ครับ ผมมาจกหาเบิ่งงูเอียนนะครับ ไปมาใส่พี่น้องเบิ่งคือเก่า ไปพิพัฒน์แซ่บๆ ด้านพ้นมีเสียงสโนวาวผมนะครับ มันย่านนะครับ เสือกมันขาด สิดังบ่ค่อยม่วนครับ แต่บางคืนนี่ดังแบบม่วนแฮง เรียบร้อยครับ ใส่ในหนองสาคือเก่าครับมื้อนี้ครับ ครับเหยื่อที่ใส่มื้อนี้เป็นเหยื่อหมูสดนะครับ ดึงขึ้นมาเดี๋ยวก็บ่ถืกพี่น้องครับ โอ้ ถืกเสยครับ เหลือหลังนี้ครับ โอ้ อะไรไงครับ เนี่ย ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมา นี่นะครับ นี่ อะไรไงครับ ฮึบ เช้านี้ครับ สำหรับเช้านี้ครับ วันที่ 3 นะครับ กินเสยครับ เมื่อวานนี่มาเบิ่งมันหมดนะครับ เบ็ดอันนี้มันเหลือเหยื่ออยู่บ่หลาย ผมเลยใส่คือเก่า มาเช้านี้กินเสย นี่ครับ ตัวงามๆ เลยครับ นึกว่าจะได้ฟ้าวซะแล้ว กินเลยครับ จ้ำเลย ปลาไหล ปลาไหล เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้คือบ่ หลังนี้เบิ่งเมื่อวานนี่หลุดจังหวะ มันสิกินบ่ คันมันเจ็บแฮงมันสิบ่กินเลยครับ สิบ่กิน บ่กินครับ เบิ่ง หลุด หลุดบ่นี่ นึกว่าแต่หลุด มันๆ ครับ สำหรับเช้านี้ครับ นี่ตัวใหญ่เติบครับ ตัวกำลังงามเลย กำลังกิน แซ่บแซ่บ เหลืออยู่สองหลังครับ อันนี้ฮูใหญ่แต่ว่าบ่กินครับ อันนี้อาจจะเป็นฮูเก่า เพราะว่าคันฮูใหม่นี่มันกินเลยได้ครับ เอี่ยน อึ๊บ บ่เหลือ เอ้า เหยื่อหมด อะไรกินวะเนี่ย บ่เหลือเลย เกลี้ยงปอนลอนเลย เดี๋ยวรอให้ระดับน้ำมันลงก่อนครับ มันยังสูงอยู่ มันจังสิยามง่ายนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำยังสูงอยู่ครับ ประมาณเดือนกุมภามีนานะ คุยหลังมันครับ ครับ สำหรับเช้านี้เฮาก็ได้แต้มหนึ่งเนาะครับ เกือบแม่นพลาดครับ ปลาไหลตัวงามๆ นะครับ เชือกที่ใส่ก็คือสาย PE 100 ปอนด์กับเบ็ดเบอร์รุ่นใหม่นะครับ ยี่ห้อใหม่ครับ ตัวงามๆ ครับ หมานๆ สำหรับเช้านี้ครับ Alang Saon Alang Saon ไปหาใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ในสาครับ ช่วงนี้กำลังแซ่บกับปลาไหล ช่วงนี้มันๆ นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Alang Saon ครับ วันนี้ของเก่าครับ สามตัวนะครับ ยังอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวมาใหม่ตัวหนึ่ง เป็นสี่ครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่ง